สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าในส่วนของการสร้างรายได้ที่ Royal Life โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพนะครับต้องบอกก่อนนะว่าการเป็นมืออาชีพในธุรกิจที่เราทำในสาขาอาชีพที่เราทำเนี่ยมันก็ดีแหละนะครับซึ่งมันไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆด้วยตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทนั้นหรือมีความเข้าใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับโดยเฉพาะ มีความเข้าใจอย่างเดียวไม่พอเราเป็นมืออาชีพเป็นเอ็กซ์เพรสนะฮะในในธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันก็จะต่อยอดทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับสร้างผลกำไรได้อย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ในมุมของผมคือถ้าบริษัทไหนก็ตามที่สามารถที่จะทำให้คนธรรมดาสร้างรายได้ได้นะครับให้คนธรรมดาประสบความสำเร็จได้ให้คนที่ไม่มีทักษะให้คนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้และประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมมองว่าบริษัทนั้นหรือธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่สุดยอดมากนะฮะไม่แน่ใจว่าทุกท่านเนี่ยคิดเหมือนผมหรือเปล่า นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆทำความคิดให้ตรงกันแล้วกันเนาะนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมคิดแบบนี้คือ ถ้า ทุกท่านลองคิดภาพนะถ้าวันนี้เราให้ชาวบ้านทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปที่เขาไม่ได้มีความรู้ความสามารถไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรสไม่ได้เป็นมืออาชีพ ไปทำบริษัทอะไรก็ตามที่เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับบริษัทนั้นๆคิดว่าเขาจะทำได้ไหมครับ แน่นอนไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าให้เข้าไปเรียนรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆโอเคเขาสำหรับคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมันก็สามารถทำได้แหละแต่จะมีสักกี่คนใช่ไหมฮะจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถทำได้ แต่วันนี้ลองคิดดูว่า Royal Life เนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปเข้ามาสร้างรายได้ที่ Royal Life โดยที่เขาต่อให้เขาไม่มีประสบการณ์เลยนะเขาสามารถทำได้ทุกท่านคิดว่าทั้งตัวบริษัทเองแล้วก็ตัวสมาชิกเองนะทั้งตัวนักธุรกิจเองนะครับจะไปได้ไกลแค่ไหนทุกท่านลองคิดดู คือต้องบอกว่าเข้ามาเป็นสมาชิกของ Royal Life เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพมาก่อนเลยนะนะไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพมาก่อนเลยตอนนี้อย่าเพิ่งถามหาความสำเร็จนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งถามหาว่าตัวเองเนี่ยเป็นมืออาชีพหรือเปล่านะครับถามตัวเองว่าในแต่ละเดือนเนี่ยตัวเองมีรายได้หรือเปล่า ถามแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้ยังไม่มีรายได้อย่าเพิ่งไปเรียนรู้อะไรมากมายอย่าเพิ่งทำให้ตัวเองเป็นมืออาชีพแน่นอนครับมืออาชีพจะดึงดูดมืออาชีพอันนี้ผมไม่เถียงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าชาวบ้านทั่วไปบุคคลทั่วไปเนี่ยครับที่เขาไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับการที่เขาจะสร้างรายได้ในธุรกิจนั้นๆหรือบริษัทนั้นๆเขาจะต้องเป็นมืออาชีพก่อนใช่ไหมคือนึกภาพตามผมดีๆนะ ถ้าวันนี้เขาไม่ได้เป็นมืออาชีพเลย และต้นทุนเขาไม่ได้สูงเงินเขาแทบจะไม่มีอ่ะ ต้องให้เขาเป็นมืออาชีพในรูปแบบไหนได้บ้าง ใช่ไหมฮะเขาจะต้องแบบหาเงินเพื่อไปเรียนเพื่อไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นมืออาชีพหรอถึงจะสามารถ ดึงดูดึงดูดมืออาชีพแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขามีรายได้หรอครับ ใช่ไหมฮะแต่วันนี้ครับ Royal Life ครับ เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพเลยไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีประสบการณ์เข้ามาเป็นสมาชิก อันดับแรก อย่าเพิ่งถามหาความสำเร็จอย่าเพิ่งถามหาว่าตัวเองเป็นมืออาชีพหรือเปล่าถามว่าทำยังไงให้ตัวเรามีรายได้ นะครับทำยังไงให้เรามีรายได้พอเรามีรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับรายได้ที่เรามีที่เราได้ค่อยต่อยอดทุกคน ค่อยต่อยอดพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราจะกลายเป็นมืออาชีพเอง เนาะเพราะฉะนั้นการสร้างรายได้ยุคนี้ ผมบอกเลยว่าการเป็นมืออาชีพเป็นสิ่งที่ดีแต่ทำยังไงล่ะให้คนทั่วไปที่เขาไม่ได้เป็นมืออาชีพสามารถที่จะสร้างรายได้ที่ Royal Life ได้ นี่แหละคือคีย์นะครับเพราะฉะนั้น Royal Life ก็เลยออกแบบคอนเซปต์มาง่ายๆว่าการสร้างรายได้ที่ Royal Life แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับโดยที่หนึ่งไม่จำเป็นต้องมีเป็นมืออาชีพมาก่อนสองไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีทักษะมาก่อนหรือมีคนเอาเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนไม่จำเป็นเลยทุกคน นะฮะแค่เข้ามาร่วมเป็นครอบครัว Royal Life นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วจากการแค่เปลี่ยนรายจ่ายย้ายที่ซื้อ <laughs> ย้ายที่ซื้อนะครับปกติซื้อแบรนด์ทั่วไปก็ต่อจากนี้ก็มาซื้อที่ Royal Life เนาะก็ทุกคนก็สามารถสร้างรายได้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพนะครับผม